ทก่ยวกับการปลอยงมาด่เจาน้ที่ได้แกใบนำการรถไฟแห่งประเทศไทยขอของผู้โดยสทางที่ใช้บริการของการถไฟนการเดินทางขอให้ผู้โดยสาท่านเดินทางติดตปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางสัมผัสถึงบริการของรถไฟคงีโองศาได้ให้บริการท่านอีขอ